คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาใช้ AI ก็คือ ChatGPT นะครับ ในการ gen รูปภาพฟิกเกอร์นะครับ เป็นของเล่นพร้อมกับ prop นะครับ prop ก็นะครับ เราสามารถจัดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็เข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ เข้าโปรแกรม ChatGPT คลิกเลือกนะครับ ภาพต้นฉบับนะครับ ที่เราจะเอามา gen นะครับ เป็นรูปหน้าของเรา หลังจากนั้นเราก็ก๊อป prompt นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้ description ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงที่เปลี่ยนได้จะเป็นตัวอักษรที่เป็นสีๆนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็กด generate ได้เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะได้ภาพออกมาตาม prompt ที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพที่ AI ได้ generate ออกมาให้เรานะครับ เราก็สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ เราก็กด save นะครับ เพื่อจะนำภาพนี้ไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ